สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านสวนgoys'garden อีกแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้จะพาเพื่อนๆมากราฟคาปุ๊ดเมดูซ่ากันค่ะ คาปุ๊ดเมดูซ่านะคะ เขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะ เขาส่วนตัวนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่าคาปุ๊ดเมดูซ่า อันนี้คือตอของเขา โดยปกติแล้วคาปุ๊ดเมดูซ่านะคะ เขาจะอยู่บนตอกราฟซะส่วนใหญ่ จริงๆแล้วไม้เมล็ดเขาก็มีนะคะ ที่แบบว่าอยู่กับเป็นแบบพื้นดินเลยอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็มีแต่ว่าก็ยังไม่เคยเห็นของจริงเหมือนกัน ก็ฟังเขามาเขาก็บอกว่ามีนะคะ แล้วก็อันเนี้ยเขาอยู่บนตอเฟอร์โล ถามว่าเราสามารถกราฟคาปุ๊ดเมดูซ่าบนตออะไรได้บ้าง ก็ได้กับเมโล เฟอร์โล ยิมโนได้นะคะ แต่ว่าที่นิยมกันเนี่ยส่วนมากอ่ะจะเป็นตอเฟอร์โลมากกว่า เพราะว่าจากประสบการณ์ที่เคยกราฟมาตอเฟอร์โลเนี่ย เขาเข้ากับการกราฟคาปุ๊ดได้มากกว่า เคยลองเอายิม ยิมโนนะคะ มายิมโนเขียวเนี่ยค่ะ มาใช้ในการกราฟ แต่ปรากฏว่าคือ มันไม่ตอบโจทย์กับการกราฟ เหมือนกับว่าเขาไม่เหมาะสม แต่ถามว่ากราฟได้ไหม กราฟได้นะคะ แล้วก็เคยมีคนที่แบบว่าเอามากราฟ แล้วก็ติด แล้วก็เจริญเติบโตได้ดี เคยมีมาแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดู ก็ได้ยินได้ฟังจากคนอื่นมาเหมือนกัน แต่วันนี้จะพาเพื่อนๆมากราฟคาปุ๊ดเมดูซ่าด้วยตอเฟอร์โลกันค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ ข้อแรกเลยก็คือนี่ค่ะ เฟอร์โล ที่เราจะเอามาใช้ทำตอนะคะ อืม เฟอร์โลต้นนี้มีอายุประมาณ สองปีนะคะ ปลูกได้โตขนาดนี้ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเลี้ยงดีๆเนี่ย อาจจะไม่ต้องสองปีก็ได้ อาจจะปีกว่าๆอย่างเงี้ยก็น่าจะใช้ได้แล้ว อันนี้นะคะ เขาจะมีไซส์ประมาณนี้ อ่า นะคะ ที่จะใช้ ข้อที่สอง อันสิ่งที่สองก็คือกิ่งของเฟอร์ กิ่งของคาปุ๊ดเมดูซ่า เนี่ยนะคะ กิ่งของคาปุ๊ดเมดูซ่า แล้วก็เหรียญบาท เหรียญบาทหนึ่งเหรียญ กับสกอตเทปนะคะ เราจะทำยังไง มาดูกันค่ะ ข้อละอันดับแรกเลย เรามาทำการตัดหนามของเจ้าเฟอร์โลกันก่อนนะคะ เล็มหนามเขาออก พอเราตัดหนามเขาออกเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราทำการปาด ปาดยอดเขาให้เขามีความลึกพอประมาณนะคะ ให้ ให้เราเวลาที่ปาดไปแล้วเนี่ย คือต้องมองไม่เห็นส่วนยอด เพราะว่าจาก จากที่เคยกราฟ อันนั้นเป็นตอใช้ตอยิมโนมาในการกราฟนะคะ เมื่อปีที่แล้วเคยใช้ยิมโนในการกราฟ เราตัดหัวไม้เนี่ย ลึกไม่พอ ทำให้เขาไม่ส่ง เขาไม่ส่งน้ำเลี้ยงไปที่เจ้ากิ่งคาปุสของเรานะคะ แต่ว่าเขากลับไปสร้าง สร้างยอดของเขาให้เกิดขึ้นมาใหม่ เออ มันก็จะมีปัญหาตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจะตัดยอดของเจ้าเฟอโรเนี่ย ก็ตัดให้ลึกนิดนึงนะคะ เขาจะได้แบบให้ ให้ส่วนยอดเขาหายไปเลยค่ะ ก็จะลึกนิดนึง อันนี้ต้องใช้ทิชชู่รองนะคะเพื่อนๆ เพราะไม่งั้นอะหนามเขาโหดมาก เดี๋ยว หนามโหดจริงๆค่ะ ชึบ อึ๊บ โอ้ ได้แล้ว นี่นะคะ ได้หนามกลับมาด้วย เมื่อตัดได้แล้วอย่างนี้นะคะ บางคนจะตัดตรงหรือตัดเฉียงก็ได้นะคะ แล้วก็แต่งแผลให้สวยสักนิดนึง เพื่อนๆ เดี๋ยวนะคะ จะให้กล้องจะ จะโฟกัสไหม เจ้าท่อน้ำเลี้ยงนะคะ เขาจะอยู่ตรงกลางนะคะ ท่อน้ำเลี้ยงจะอยู่ตรงกลาง เราจะเอาคาปูตมาวางให้ทับท่อน้ำเลี้ยงนี่นะคะ ขั้นแรกเราก็เอาเจ้า กิ่งคาปูตของเรามานะคะ ค่ะ ตัดครึ่ง เราก็จะผ่าครึ่งนะคะ จะผ่าครึ่งเจ้า คาปูตเมดูซ่า ตามยาวนะคะ นี่ โอ้ ไม่ตรง แต่ ไม่เป็นไรค่ะ เอาใหม่ดีกว่า เพราะว่าถ้าไม่ตรงส่วนที่เขารีบแบนไปเนี่ย อย่าง อันนี้ใช่ไหมคะ ชิ้นเนี้ยหนา เห็นไหมคะ อันเนี้ยมันไม่ตรง แต่ว่าชิ้นเนี้ยคือบางมาก ชิ้นเนี้ยน่าจะไม่ติด แล้วก็เขาจะแห้งไปก่อน ก่อนที่เขาจะงอกออกมา ไม่ได้ ไม่ได้นะคะ ใช้ไม่ได้ ก็เอาใหม่ พยายามตัดให้ตรงนะคะ พยายามตัดให้ตรงให้เหลือส่วนเนื้อ ของกิ่งคาปุสเนี่ยเท่าๆกัน แต่ ก็จะยากนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้น่าจะใช้ได้ อ่ะ หลังจากนั้น นำกิ่งคาปุสนะคะ วางให้ทับท่อน้ำเลี้ยง ค่ะ วางให้ทับท่อน้ำเลี้ยงนะคะ สองกิ่ง ให้แบ่งท่อน้ำเลี้ยงกันไว้ ค่ะ หลังจากนั้น นำเหรียญ เหรียญบาทค่ะ วางทับไปอีกทีนึง ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้เหรียญบาทใช้เป็นโฟมก็ได้นะคะ โฟมก็ใช้ได้เหมือนกัน โฟม โฟมแท่งๆตัดเป็นสี่เหลี่ยมอะค่ะ แล้วก็เอามาวางทับ หลังจากนั้นยึดเข้าไว้ด้วยสกอตเทปค่ะ กดให้แน่นเลยนะคะ เพื่อไม่ให้แบบ เพื่อไม่ให้เขาดีด ขึ้นมานะคะ กดให้แน่นเลย ค่ะ สองด้าน นะคะ อืม เมื่อได้อย่างนี้แล้วนะคะ ถามว่าเราจะทำยังไงต่อ วิธีดูกะ วิธีการดูแลเลี้ยงเขาจะทำยังไง ก็ไม่ยากค่ะ ในระหว่างเนี้ยเราไม่ควรจะรดน้ำเขานะคะ เราไม่ควรจะรดน้ำเขาเลย เพราะว่าถ้าน้ำเนี่ยไปโดนแผล เพราะว่าเห็นไหมคะ หน้าตัดแผลเขาอะกว้างมาก อาจจะทำให้ติดเชื้อแล้วก็เน่าได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรรดน้ำเขา แต่ว่าเราสามารถหล่อน้ำเขาได้ค่ะ หลังจากที่เรากราฟเขาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราเอาเขามาวางหล่อน้ำไว้ ถามว่าการหล่อน้ำเนี่ย <coughs> ถ้าน้ำแห้งไปแล้วก็ปล่อยให้เขาแห้งไปสักวันสองวันแล้วค่อยหล่อน้ำใหม่นะคะ ให้มีน้ำนิดๆประมาณเซนครึ่งเซนอย่างเงี้ยค่ะ ให้ ให้อยู่ประมาณนั้น แล้วก็ปล่อยให้เขาน้ำแห้งบ้าง เพราะไม่งั้นน่ะ ต้นเจ้า เจ้าต้นตอของเราเนี่ยอาจจะเน่าน้ำตายได้ก่อนที่เจ้าคาปูจะแตกขึ้นมา แล้วก็การแกะเทปนะคะ ก็ เพื่อความชัวร์เอาไว้ สิบห้า วันเลยค่ะ สัก สิบห้า วันเนี่ยค่อยมาแกะเทปจะชัวร์ที่สุด แต่ว่าถ้าเพื่อนๆใจร้อนก็อาทิตย์หนึ่งก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมากราฟคาปูดเมดูซ่ากันค่ะ ก็ขอให้มีความสุขกับการปลูกต้นไม้นะคะ ยังไงซะ สภาพเศรษฐกิจแบบนี้ การได้ปลูกต้นไม้ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอยู่ได้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ